นี่คือดอกลำโพงเสียงกลาง4นิ้วที่แมวกล้าพูดเลยว่าเสียงดีไม่จำเป็นต้องจ่ายแพงเสมอไป โดยดอกลำโพงตัวนี้ก็จะเป็นของทางแบรนด์ Vifa ครับแบรนด์ Vifa ก็เป็นแบรนด์ระดับ High-End ระดับเดียวกับพวกแบรนด์ Peerless เลยสำหรับราคาขายของดอกตัวนี้เขาก็จะมีราคาขายเพียงแค่ดอกละ 280 บาทนะครับผมคุณอาจจะมองว่าราคาไม่เห็นจะถูกเลย แต่ว่าแอดแมวมองว่า 280 บาทของเขาเนี่ยมันเทียบพวกราคา 500-600 ได้เลยนะครับผมเสียงมันดีกว่าพวก 100 200 ตั้งเยอะตั้งแยะครับโดยดอกตัวนี้ก็มีหน้าตาที่ค่อนข้างสวยงามมากๆนะครับผมเพราะว่าตัวหน้าดอกของเขาเขาก็จะได้เป็นหน้าดอก Kevlar ที่จะเป็น Kevlar สีเหลืองถักสลับกับตัวสีดำแบบนี้นะครับผมค่อนข้างที่จะดูดีดูมีมิติสวยงามมากๆครับแล้วก็ในส่วนตัวขอบดูหน้าของเขาก็จะได้เป็นตัวขอบยางด้วยนะครับผมดูดีสุดๆเลย ตัวโครงของเขาก็จะเป็นโครงปั๊มทรงสูงแบบนี้นะครับค่อนข้างที่จะแข็งเอามากๆเสียงแน่นๆเลยครับแล้วก็ในส่วนตัวไว้ของเขาก็จะเป็นไว้เดี่ยวอยู่ที่ 8 โอห์มนะครับผมแต่ว่าเป็น 8 โอห์มที่ค่อนข้างขับง่ายสุดๆเลยครับแล้วก็ในส่วนตัวแม่เหล็กของเขานะครับผมก็จะได้เป็นแม่เหล็ก 2 ชั้นแบบนี้นะครับผมโหดเอามากๆนะครับสำหรับราคา 280 บาทสำหรับชั้นบนก็จะหนาประมาณสัก 80 คูณ 15 มิลชั้นล่างก็จะหนาประมาณสัก 70 คูณ 10 มิลก็ถือว่าได้แม่เหล็ก 2 ชั้นแล้วก็ใหญ่สุดๆครับอันนี้ก็คือตัวตุดดอกของเขาแล้วก็ในส่วนตัวกำลังของเขานะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างที่จะสูงมากๆครับเพราะว่ากำลังขับของเขาก็จะได้อยู่ที่ 60 วัตต์ RMS แล้วก็ 80 วัตต์ Max นะครับผมถือว่าสูงสุดๆเลยสำหรับพวกดอกเสียงกลางขนาด 4 นิ้วสำหรับน้ำเสียงของดอกตัวนี้ก็ประมาณนี้เลยครับ
เอ้ยโอ้นิ่มน้องแม่ของพันช่างที่นาขอสั่งก่อนบวชใจ วันนี้แล้วหนอพี่ขอลาน้องระวังใจไม้ปองผมพาไตร
สำหรับน้ำเสียงของดอกลำโพงตัวนี้ก็ถือว่าดีงามมากๆนะครับผมโดยเฉพาะรายละเอียดเครื่องดนตรีขุดมาได้ครบๆเลยเครื่องดนตรีไม่มีชนกันด้วยครับเสียงกลางหรือว่าเสียงคนร้องก็ค่อนข้างที่จะใสค่อนข้างที่จะพุ่งดีงามมากนะครับผมเพราะว่าเขาจะใส่ราวๆสัก 80% อุ่นๆราวๆสักประมาณ 20% นะครับถ้าคุณเป็นคนที่ชอบเสียงกลางใสๆคุณไม่ควรมองข้ามดอกลำโพงตัวนี้ครับแล้วก็เสียงสูงเสียงแหลมของเขาเนี่ยก็สามารถตอบสนองได้ค่อนข้างที่จะกว้างเอามากๆนะครับผมถ้าคุณสนใจอยู่ก็จัดได้เลยไม่มีปัญหาครับสำหรับดอกลำโพงตัวนี้ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแล้วก็น่าเล่นสุดๆครับหรือว่าถ้าคุณยังตัดสินใจไม่ได้ไปดูคลิปรีวิวเต็มในช่องวิญญาณแมวที่ยับแดงได้ครับผม